แต่ว่าผมไปไปถึงที่เกิดเหตุก่อนผมก็จะทำ
ไม่แล้ววันนี้ก่อนเกิดเหตุเราเราเราอยู่ใต้สะพานเหรอ
ผมอยู่ใต้สะพานครับผมจอดอยู่
อ่าไม่ไม่ไม่มีเหตุใช่ไหม
มีเหตุผมไปที่ที่เออวัดเสมียนมาครับ
ไม่เอ่อก่อนก่อนที่จะทะเลาะอะตอนนั้นคืออยู่เฉยๆยังไม่มีเหตุอะไร
ยังครับไปไปเหตุกลับมา
แล้วเขามาเยอะ เออแล้วเขามามากี่คน
มากันยี่สิบสามสิบคนแล้ว
เหรอ เขามาถึงก็มา
มาคุยก่อน
คุยว่า
มาคุยก่อนว่าเรื่องเรื่องว่าว่าเบิ้ลรถทำไมผมก็เลยบอกว่ารถผมอ่ะมันมันกระตุก
อืม
ก็คือออกตัวเขาก็เลยบอกอ๋อถ้าถ้ารถมันกระเด้าอ่ะโอเคเข้าใจ
อืม
พอรถเขาก็เป็นเขาเขาก็บอกอย่างนี้ อ่ะก็คือจบแล้ว แล้วพักหนึ่งก็ ลงมาตุ้มกันเลย
อืม ยี่สิบคนลงมา
ก็อยู่ที่ว่ามารุมผมอ่ะ
เรา
เยอะอยู่ครับ
เหรอแล้วเราฝั่งเราเจ็บกี่คน
เห็นบอกว่าสามคนครับ
สามคนใช่ไหม
ครับ แต่อีกสองคนเขาไม่มาครับ
ยังไม่ทราบครับว่ายังไม่แจ้งมาครับ นี่นี่ผมยังไม่เห็นเลยเขาบอกโดนยิงหมอหมอไปเลยผมไม่รู้ แต่ตรงผมไม่ ใช่คือเขามาถึงเขาจอดเรียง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 ของมาแล้วครับ
เพชรเกษมกับกับอ่าปอใช่ไหม
ร่วมตันยูครับ
ร่วม ร่วมกับเพชรเกษม รู้เบื้องต้นครับ แต่แต่ที่มามันที่เห็นรถเต็มเลยล่ะ ไม่ใช่เก้าหรอกเล็กไป ถ้าเก้ามันใหญ่กว่านี้
เปลี่ยน